เฮ้ย วันนี้บรรยากาศแปลกๆ ทำไมมันมืดมืดอึมครึมอึมครึมงี้นะเนี่ย โอ้ยแล้วก็มืดนานนาน โอ้ยออกไปดูหน้าบ้านนี่มองไม่ค่อยชัด ทำไมมันมืดมืดวะเนี่ย เฮ้ยอากาศบรรยากาศมันดูน่ากลัวน่ากลัวสลัวสลัวออกไปดูหลังบ้านก่อนอืม อือหือ มืด โอ้โหพระจันทร์พระจันทร์ไม่ค่อยน่ารักเลย โอ้ย โอ้ยน่ากลัว ขึ้นห้องดีกว่า ไม่น่าลงมาข้างล่างเลยบรรยากาศเหมือนจะมีซัมติงเลยนะเนี่ยโอ้ยไปนอนดีกว่า โอ้ย ไม่ค่อยน่าไว้วางใจเลยนะเนี่ย กดติดตามและกดกระดิ่งกันหรือยังคะ อย่าลืมกดกันนะ เช้าแล้ว โอ้ยไปหาทุกคนดีกว่านะเนี่ย อยู่บ้านคนเดียวหลังเบลอเลยเปล่าเปลี่ยวหัวใจด้วยไปหาน้องๆเพื่อนบ้านดีกว่า เฮ้ยพีพีกับเฟรมจะอยู่บ้านนะโอ้ย โอ้ยโอ้ยทำเม่งทำเม่งประตูบ้านลืมปิดเฮ้ยโจรเข้าปะวะเนี่ยโอ้โหลืมปิดทั้งประตูหน้าบ้านและประตูในบ้านไหนดูดิสำรวจกันดิ โอ้ยไม่มีอะไรนะไม่มีอะไรหายนะเออโอเคโอเค โอ้ยเพชรก็ไม่หายโอเคโอเค โอ้ยน่ากลัว อืม อืม พี่พี หาพี่พีก่อน อันนี้บ้านเฟรมพีพี พี่พีเฟรมเฟรมพีพี
เอ๊ะ อ้าวสวัสดีครับพี่เก
พีพีเฟรมเอ้า
ตอ่า พี่เอาพี่เกตสวัสดีครับ
เฟรมอ่ะ
เฟรมหมอเฟรมไม่อยู่บ้านนะดิพี่เกต
เอาไปไหนอ่ะ
ไปต่างจังหวัดอ่ะ
นี่เปิดไฟให้ เอาไปต่างจังหวัดเหรอ
อืม อืม
เอาเหรองั้นก็อยู่คนเดียวอะดิ
อืม ใช่พี่พี่รู้ไหมเมื่อคืนน่ากลัวมากบรรยากาศวังเวงมากอ่ะ
เออใช่ จริงจริงจริงฟ้าโคตรน่ากลัวเลยพี่มองไปนะอึมครึมยังกับผีจะออกมา
จริงจริงพี่ จริงพี่
แต่แต่ไม่น่ามีหรอกผียังไม่น่าจะมีจริง
อืม
งั้นเดี๋ยวเราไปหาเพื่อนคนอื่นกันดีกว่าไหมไปหากราฟไหมกราฟหากราฟกันเถอะไปหากราฟ
อืม อืมก็ดีเหมือนกันนะพี่ อ่าได้ได้พี่ไป
ปิดประตูบ้านด้วยวันนี้พี่ลืมปิดประตูบ้าน
เอาแล้ว อันตรายแล้วนะพี่อย่าลืมปิดนะ
เอออันนี้บ้านกราฟนะ
อืม
มันอยู่ไหมเนี่ยบ้านกราฟแล้วโคตรอันตรายเลยรู้เปล่าเนี่ยมีหูเสาไฟฟ้าอยู่รอบบ้านอย่าไปโดนเชียวโดนช็อตตาย
<chuckles> อืม อืม
กราฟ
อืม กราฟพี่กราฟ
เอา
อ้าว
เอามองเข้าไปดิ
อยู่ไหมเนี่ย
โอ้ยไม่มีคนเลยอะอะไรวะเนี่ย
มันไม่อยู่วะพี่
เออว่ะ งั้นก็ไปหาแคนดี้ต่อแล้วกันกราฟไม่อยู่แต่แล้วอะอืมแคนดี้
มันไม่อยู่
แคนแค
อ่าอ่าแป๊บนึง
น
มาแล้วมาแล้ว
ดีดีดีกดออดกันดี
ไม่ไม่ต้องกดก็ได้บางพี่ตะโกนขนาดนั้นีนะ
ด อ๋ออ๋อเฮ้ยแคนดี้มาแล้วเหรอ
เออหนูว่าจะไปหาพี่ที่บ้านอยู่พอดี
ทำไมอ่ะ
จะไปขอนอนด้วยอ่ะ
นอนเพื่อ
ก็เมื่อคืนน่ะเสียงมีเสียงอะไรประหลาดประหลาดน่ากลัวก็ไม่รู้อ่ะหนูนอนไม่หลับเลยอะคืนนี้ไปนอนบ้านพี่นะนะ
โอ้ เสียงด้วยเหรอ เสียงด้วยเหรออือหือ
ใช่
เสียงด้วยเหรอ
ใช่
หนูไม่ได้ยินอะแต่หนูได้ยินแต่บรรยากาศแปลกๆอ่ะ
โอ้ฉันแค่มีความรู้สึกว่ามันแบบมันอึมครึมอะไรอย่างเงี้ยเธอได้ยินเสียงเลยเหรอคุณงั้นไปนอนด้วยกันไหม เพราะว่าพีพีก็จะไปด้วยเนี่ยเนาะ
อืม
เนี่ยอืมหนูอยากไปด้วยเหมือนกันพะแวงตัวมาก
ได้ได้
อ่ะ
นอนโซฟาห้องฉันแล้วกันนะ
ใช่
โอเค
<chuckles> ได้ได้ได้
หาดิเลอยู่ไหมเนี่ยอืม
อ่ะเอามาเอามาดีมา
เล โอ้โห บ้านไฮโซแต่ทางเข้าบ้านเล็กกระติ้วเดียวดิ
<chuckles>
โอ้โห
อืมเลไปไหนอ่ะ
เอ้ย เร
อ้าว
เร เร
เพราะว่าจะ ยังไม่ตื่นหรือเปล่าพี่
อะไรวะ เออเหมือนเหมือนกราฟไหมแต่ว่าเมื่อกี้ดูที่บ้านกราฟไม่มีคนนะเนี่ยเอาไงอะบุกแม้
เออพี่ เข้าไปเลย
ลองเข้าไป
บุก
บุกไปเลย
ดูก่อนพี่ก็ได้
บุกบุกเลย
เดี๋ยว
เร
เดี๋ยวมันน่าจะอยู่ข้างในนั่นแหละ
เร
พี่เล
เอ้ยเจอแล้ว
เอ้ย
เจอแล้วโอ้ยเจอ
อ้าว
เอ้าทำไมมานั่งหลับในห้องน้ำอ่ะ
แล้ว เอ๊
เฮ้ย
อะไรตรงเนี้ย
อะ
พี่
พี่
เฮ้ยทำไมมันนอน
โอ้โฮเมื่อคืนมันน่ากลัวมากเลยอะพี่ผมเลยมาอยู่ในเนี้ย
อะไรกลัว กลัวอะไร
มัน อะ มันบรรยากาศน่ากลัวมากพี่ เมื่อคืนอะมืดไปหมดเลยพี่
ผู้ชายปะเนี่ยผู้ชายปะเนี่ย
อุ้ย <laughs>
ใช่ แต่มันก็ มันน่ากลัวจริง ๆ นะพี่
เอาแต่มันน่ากลัว
โอ้
กลัวมาก
จริง
แล้วประตูหลังบ้านก็ไม่ปิดคุณชาย
แสดงว่ากลัวจัดกลัวจัด
โอ้โห <chuckles> ลืมปิดเลยที
เออเอางี้ไหมเมื่อ
ใช่
เดียวเชียว
คืนเดี๋ยวว่าคืนนี้ทุกคนจะไปนอนบ้านพี่ไปไหม
โอ้ งั้นผมไปด้วยนะพี่
เออได้แต่จริงก็อยากให้เรนอนคนเดียวเหมือนกัน
เอาได้สินะพี่
ไม่เอา น่ากลัว
แล้วก็
<chuckles>
ไม่เอา
แกล้งหลอกผีเลยอย่างเงี้ย
โอ้โห
<chuckles>
เฮ้ยงั้นเดี๋ยวเราไปตามดูหาเกตดิเกตอยู่ป่ะเนี่ย
ไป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 
อืม
เอา
จะได้อยู่กันหลายๆคนจะได้ไม่น่ากลัว
เออจะได้อยู่กันหลายคนไง อยู่ไหมเนี่ย
ไปไป
เกตโต เกตโตเอาเงียบ
อืม
เงียบกริบ อ้าว
ข้างในบ้านก็มืดตึ๊ด
ไม่มีอะไรเลยอ่ะมืดตึ๊บปิดไฟด้วยอ่ะปิดไฟอ่ะเออ
อุ้ย ปิดอุ้ยปิดด้วยอ่ะ
เขาน่าจะไม่อยู่บ้านแล้วเปล่า
สงสัยไม่อยู่
ไม่อยู่แน่เลย
งั้นเรากลับบ้านพี่กันเถอะไปเข้าบ้านพี่เถอะพี่ว่ารวมตัวกันที่บ้านพี่น่ะดีที่สุดแล้วเพราะว่าอะไร
<unintelligible>
เพราะถ้ากลางคืนนี้มันมีเหตุการณ์โอ้ใช่เลย แคนดี้แคนดี้บอกว่า
อุ้ย
เมื่อคืนได้ยินเสียงประหลาดด้วยแหละ
เออใช่ใช่ใช่พี่ได้ยินมั้งปะ
เอ่อ อันนี้แค่มืดเฉย ๆ อะ แล้วมันรู้สึกแปลก
โอ้โหแค่มืดก็กลัวแล้วโอ้โหโอ้โห
ๆ
แล้ว
แค่มืดก็ไปแอบในห้องน้ำโอ้โหอะไรของเธอวะเนี่ยโอ้โหแค่มืดก็กลัวแล้วโอ้โหไปคือข้างวัวกันเถอะทุกคนเฮ้ยทุกคนอากาศมันวังเวงแปลกๆอีกแล้วอะ
แล้วความวุ่นหรือเปล่า ฮะ นี่ไงพี่มันน่ากลัวมากเลยอ่ะ
เฮ้ยพี่คน
จะเป็นอย่างนี้อีกนานไหมเนี่ย
พี่ควรจะรู้สึกยังไงนะเนี่ยดีนะเนี่ยมีทุกคนอยู่เป็นเพื่อนนี่ถ้าไม่มีนี่คือพี่ตุยเย่เลยอะ คืนนี้เราควรมาทำอะไรกันที่มันแบบว่าเฮฮากันไหมลงไปปิ้งบาร์บีคิวกินไหมร้องร้องเพลงคาราโอเกะอะไรอย่างเงี้ยพี่จะแบบ
จริง อืมน่าสนใจนะพี่ เออ เฮ้ยน่าสนใจนะ
ก็ดีนะพี่
พี่
พี่มีเพลงที่พี่อยากจะร้องว่าอะไรตอนนี้แบบมันติดอยู่ที่
อ่ะ
เออ
ปากเลยพี่จะร้องก่อน มาแล้วลูกจ้าชุดกะกะวาที่หนู
เออ นั่นไง
นั่นไง
โอ้โฮ
อยากได้เอออยากร้องเพลงนี้แหละเอาไปไปร้องเพลง
หลอนกว่าบรรยากาศอีกตอนเนี้ย
ไม่หลอนหรอกนะมันคือจะดีได้ได้นะที่พี่โต๊ะบาร์บีคิว
<chuckles>
เออ
หรือจะนั่งปิ้งกิน
อ๋อ โอเคงั้นเดี๋ยวผม
อืม มาแล้วลูกจ้าชุด
เออใจเย็น
โอ๊ย
กะกะวา
อ่ะ
พี่อย่าอย่าเพิ่งปิ้งปิ้งก่อนปิ้งก่อนนะปิ้งก่อน
อ๋ออ๋อ
งั้นผมปิ้งให้นะ
เออผู้ชายทำกับข้าวให้กิน
<chuckles>
<laughs> อันจะดีตรงนี้แหละพี่ชอบมาแล้วลูกจ้าชุดกะ
ดีจริง ๆเลย
ใจเย็นนะพี่
กะวาที่หนูอยากได้เอาก็พี่ชอบเพลงนี้อ่ะเอาใหม่เอาใหม่
อือฮึ ดีจริง ดี
อีกเพลงหนึ่งพี่พี่ก็ชอบเหมือนกัน
อา
ฟังดีนะสวัสดีครับผมเจ็บแบบโหอยากจะโดนอยากโดนจัดแกงอยากโดนแทงเลยไปจุด
มา อะ
เออ
โรงงานเฮ้ยเฮ้ยอยากขาดไปจาน
เออ
ใจเย็นนะพี่
ปู
เออ เฮ้ย
อ๋อ
โอ้ย
ก็มันน่ากลัวบรรยากาศมันแปลกๆไงก็ร้องเพลงไปไหนน่ากลัวเธอดูดิโอ้ยพระจันทร์อยู่บนหัวมืดครึ้ม
อืม ปกติ
หมอกเต็มไปหมดเลยเสร็จยังอะไรหิวแล้วเนี่ย
อืม
นั่น
ได้แล้วครับ
ไหนดิดูดิ
นั่น สิจานรอแล้วเนี่ย
หิวแล้วหิวแล้วเออเออเออเอาเอามาเอามา
อ่านี่เอออยู่ไหนครับ เออ
อืม
อุ๊ย ๆ
อืมซอสเซจ
อ้าว อ้าวเข้า เข้าหมดเลย เข้า
เอา
เข้าอัน
อันนี้นี่
อืมอืม
เข้าอันหนึ่ง
อืมอย่าแย่งกันอย่าแย่งกันอื
อืม
อืม
ๆ
อืม
มซอสเซจซอสเซจ
ๆอืมอร่อย
อืมไหนเนี่ยอืมไอ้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 ฟัน
อืมอร่อย ๆ
อืม
ไอ้ฟันอ๋อไอ้ฟัน
อา
ใจเย็นพี่ค่อยๆเคี้ยว
อืมอะไรอ่ะ
ค่อย ๆ กิน ค่อย ๆ เคี้ยวพี่
เฮ้ย
เฮ้อ
เจ๊กกะว่าที่หนูอยากได้
อิ่มอร่อยมาก
เออ <laughs> อร่อย่
นี
เฮ้ย
ฮะ
ทำอะไรกันอยู่เหรอ
เฮ้ย
เฮ้ย เฮ้ย เสียงอะไรอะ
เสียงอะไรอะ
พี่
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ใครพูดใครพูด
ได้ยินเหมือนกันไหมอะ ได้ยินใช่ไหม?
เฮ้ย เลเลเปล่าเลแกงโอ้
เดี๋ยวเดี๋ยวไม่ใช่ไม่ใช่นะ
ยเฮ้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 ย
ใครพูด
พี่ว่าพี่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 คิดว่าเสียงนี้มันมันมันไม่ใช่เสียงคนในกลุ่มเราเราไม่ใช่เสียงเราทั้งสี่คนหรือว่าเฮ้ยเฟมเปล่ามาโหแอบออกไปแกล้งออกไปต่างจังหวัดไปเที่ยวต่างจังหวัดแล้วก็มาหลอกเราเฮ้ย
ไม่ใช่พี่
ไม่น่าใช่นะพี่หนูว่า
นี่มัน
ไม่น่าใช่เลย
เออว่ะพี่ว่าเสียงผู้ชายนะเฮ้ยเอางี้พี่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 รู้แหละลองทีละคนขอทีละคนแบบเอาทีพีเลยเลี้ยงเลย
อา หนูเนี่ยนะ ไม่ใช่หนูหรอกนะพี่
เอ้าไม่ใช่เสียงดิ
ผมก็ไม่ได้พูดแบบนั้นนะพี่เมื่อกี้ผมปิ้งบาร์บีคิวอยู่น่ะ
เออว่ะใช่
หนูหนูก็อยู่ในน้ำหนูจะพูดได้ไงอะ
โอ้ย
พี่เองหรือเปล่าพี่แก้เสียงทำเสียงต่ำ
เออนั่นสิ
อะไรงี้เปล่า?
พี่ทำเสียงผู้ชายพี่ทำเสียงผู้ชายไม่ได้อะไอ้ผู้ชายอะไม่ได้
เพราะว่า
แล้วสนุกกันไหมล่ะ
ไม่อยาก
ดูท่าทางน่า
ไม่
อืมพี่
จะสนุกนะ
ไม่ไม่ มันแปลก ๆ หนูว่าไม่น่าใช่พวกเราทั้งหมดนั่นแหละ
ไม่ใช่แล้ว
เข้าบ้าน
หนูว่าเรา
นะพี่
โอ้ยเข้าบ้านเข้าบ้านโอ้ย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 เข้าบ้านโอ้ย
เข้าบ้านดีไหมพี่ เข้าบ้านก่อนเข้าบ้านเข้าบ้าน
ปิดปิดประตู
เข้าบ้านแล้ว
เข้าบ้านเข้าบ้าน
ปิดประตู
เออ
เฮ้ยคือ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 จะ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 โอ้ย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 เมื่อกี้เห็นภาพอะไรแปลแต่ไม่รู้เข้ามาดูแต่ว่าโอ้จ้าว้าว้าเฮ้ยน่ากลัวมากเลยอะเมื่อกี้เสียงใครก็ไม่รู้อะ
เอาไปๆ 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 ใช่ เออเอะ
เฮ้ย
นั่นสิ
เอะ ค ลูกหวัดลูกหวัด
ฮะ ฮะ
ตรง ตรงนู้น
เฮ้ย
ตรง ตรงนั้น
เฮ้ย
ตรง ตรงนั้นพี่ข้างหลัง
พี่ พี่พี่ข้างข้าง
มีอะไรเหรอ
พี่ข้างหลัง
อะไรอะ
ข้างหลังข้างหลัง
ข้างหลัง
อะไร
พี่
ข้างหลัง
อะไม่หันไม่เอา
ข้างหลัง ข้างหลัง
ข้างหลัง
ไม่หันไม่หัน
ข้างหลังพี่
ข้างหลังดู
หันไปข้างหลัง
ไม่หันไม่ดูไม่ดู
ดูดูดู เล เลดูข้างหลัง
พี่เล พี่เล
ว้า
โอ้โห
โอ้โห
โอ้
พี่
โอ้
โห
พี่
โห โอ้โหไปแล้ว
โอ้โห
มันคือตัวอะไร
จ้าไปไปไปออกทางไหนออกออก
เออรอผมด้วย
ไปไหนอะไปไหน
ออกออกจากบ้านออกออกโอ้ย
ประตูบ้านอยู่ไหน
ไม่ได้แล้วโอ๊ยเจ็บเว้ย
ไม่ไปแล้วโอ้ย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 
ฮัลโหล
โอ๊ยโอ๊ย
ออกไม่ได้ออกไม่ได้ปิดประตูดิ
โอ๊ยโอ๊ย
โอ๊ย
เปิดเปิดเฮ้ย
โอ๊ย
ประตู ประตู ประตูไหนโอ๊ย
เฮ้ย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 ดูดิดูดิดู
พี่ โอ๊ย
โอ๊ย
ดิโอ้
พี่มันตัว
โห
โอ๊ย ตัวใหญ่มากเลย
มันเดินมาแล้วมันเดินมาแล้วไงดี พี่ว่าว่าเ
เอาไปไหนอะพี่
ป่าไหม
ข้า
เอาไปไหน
พี่
ป่าเข้าป่าเข้าป่าก่อนเข้าป่าเชื่อพี่เชื่อพี่เข้าป่าแล้วจะดีเข้าป่าแล้วจะดีอุ้ยมืดมืดเลยมืดมืดมืดอย่างนี้มันไม่เห็นเรามันไม่เห็นเรามันไม่เห็นมันไม่เห็นเราเราอยู่ตรงนี้
เอาไปไหน เข้ามาเลยเหรอเข้ามาเลยโอเคไป โอเคพี่ เข้าป่า เข้าป่า โอเค มืดมืดพอ โอ้โฮ หมอก
ก้ม
โอ
จ๋าเลย
ก้มก้ม ก้ม
้ยกบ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 เฮ้ย
โอ๊ย เหนื่อย
นี่พี่ปักไฟ
โอ๊ยเหนื่อย
เออ
แล้วพี่ปักไฟแล้วเราจะมาใส่กันอยู่ใน
อา
เฮ้ย
นี้แหละโอ้ย
เหนื่อยไม่ไหวปีนต้นไม้
จะดีเหรอพี่จะดีเหรอ
โอ้ยไม่ไหวแล้วโอ้ยพิงต้นไม้ก็โอ้ย
โอ๊ยโอ๊ย
อุ๊ย
โอ๊ย
ว้า
<unintelligible> โอ๊ยเจ็บโอ้โฮ
ชิบหายแล้วชิบหายแล้วไม่ไหวแล้วไม่ไหวแล้วโอ้โห
มันโอ้มันตีแรงมากพี่มันตี
พี่
โอ้โห
แรงมาก
พี่ไม่อยู่
พี่
พี่ไม่อยู่แล้วพี่ว่าว้าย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 
ช่วยด้วย ช่วยด้วย โอเคๆ
ว้าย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 โอ้โหโอ้โหโอ้ยโอ้ยโอ้ยโอ้
ออกไปก่อน ออกไป ไปออกไป
ยโอ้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 ยหลบใต้ต้นไม้น่าจะรอดน่าจะรอดรอดไหมวะ
เออเออ ใช่ไหม
รอดไหมวะ
พี่ พี่
โอ้
โอ้ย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 รอดไหมอะโอ้ยอยู่ไหนโอ้ยมันทุบต้นไม้ด้วยว้ายมันทุบต้นไม้
โอ๊ย ไปแล้ว ไปแล้วเหมือนกัน
ไม่ใช่ไม่ใช่แล้วไม่ใช่แล้วไม่ใช่เรื่องดีเรื่องที่ไม่ใช่เรื่องดีเลยโอ้ย
พี่ก็ไปแล้ว เออ <laughs>
พี่มันคือตัวอะไรเนี่ย
มันคือตัวอะไรก็ไม่รู้พี่กลัวมากดีนะเนี่ยที่เลมมีไส้กรอกมาฟาดมันด้วยโอ้ยโอ้ยทุกคนพี่แกจะเอา
มันคือตัวอะไรเนี่ยพี่ อ๋อ
หารอาหาร
ไส้กรอกไปฟาดมันเราไหม
ไปด้วยพี่
เก็บมาอยู่
ไม่น่ามี มี มีหนูยังมีอยู่ยังเหลือ
โอ้ยดีแล้วเราหลบอยู่ใต้ต้นไม้เรารอดอ่ะโอ้ยมันมองเราอยู่เนี่ยโอ้ยน่ากลัวมาก
ไหวแล้วนะพี่
โอ้ยดูสายตาที่มันจ้องเราดิโอ้
เออ
มันจะเห็นเราไหมเนี่ย
ย มันไม่เห็นไม่เห็นอะไรละสายตามันจ้องเราอยู่เลยอ่ะดีนะเนี่ยเราหลบ
ไม่เห็นอะไรเลยนั่นน่ะ
ไม่
อยู่
มอง
มัน
ใต้
ชัดเจนแจ่มแจ้ง
ไม่น่ามาตีเรา
ต้นไม้
ขนาดนี้
หรอกมั้ง
เฮ้ย เฮ้ย ว้า
โอ๊ย
ชิบหายแล้ว
มีอีกตัวด้วยพี่ มันมีอีกตัวด้วยพี่พี่ <chuckles>
มันไม่ มันไม่ได้มีมันไม่ได้มีแค่ตัวตัวเดียวมันมีแต่หัวมันมาด้วย
พี่
พี
พี่ควรจะรู้
่โอ้โฮ
พี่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 
ตัวนั้นมัน มัน มันน่ากลัวกว่าตัวนี้อีกนะ
พี่พี่ พี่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 ควรจะรู้สึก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 ไงวะ
<chuckles>
กลัวกลัวก็กลัว
มันมัน มัน มันเหมือนกำลังจะมาทางเราพี่มันเหมือนกำลังจะมาทางเรา
มันไม่มาหรอกมั้งมันมันไม่มาแล้วมั้งมันมันมันไม่
หนูว่าเราก็ควร
เข้าเรื่อยๆเลยนะพี่
มันมาแล้วมันมา
เราเราไม่
เกียมใส่เกียร์
มันมา
อะไรอะ
มา
พี่ เมื่อกี้เนี่ยโอ๊ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยช่วยด้วย
โอ้ติดติด
เอาไปยังไง <chuckles>
ทำเฮ้ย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  ดหลบอยู่ตรงนี้แหละ ตรงนี้น่าจะรอดเฮ้ย
อ้อ ไม่ รอดๆ
เฮ้ย เฮ้ย
ๆ
พี่
รอดรอด
ๆพี่โอ้มันรอดแหละรอดแหละรอดแหละรอดค่ะ
รอดรอดเชื่อพี่ รอดรอด
มันถือมันถือดอกไม้ด้วย
รอด
ไหนโอ้โ
โอ้โฮรอดมาก
พี่
โอ้
รอดมาก
พี
ห เอาดอกไม้มา
่
<chuckles>
ให้ด้
ได้เลยใช่ไหมเนี่ย
ว ย เฮ้ย
ฮ่า
เออ
เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยมันหายหาย
โอ๊ยเหนื่อยใจ
หายไปแล้ว หายไปแล้ว
หายไปแล้วหายไปแล้ว
มันผมหนีมาได้
โอ้ย
พี่ว่าเพราะ
ไม่
โอ๊ย
เช้าเพราะเช้ามัน
ไหว
มัน มัน มันอาจจะกลัวแสงไง อาจจะกลัวแสงสว่างอะไรอย่างเงี้ย
อ๋ออาจริง ๆ อาจจะจริง
โอ้ยเมื่อคืน
โอ้ย
อา
น่ากลัวมากเลย พี่จะนอนหลับไหมวันนี้
ไม่ต่างกันหรอกพี่
เล่ เล่ถึงกับถือตะหลิวหนีมา
งั้นคืน
คิดดูแล้วกัน
ใช่
งั้น
ผมถือมาตั้งแต่หนีมาตอนโผล่มาตอนวิ่งมาเมื่อกี้
งั้น คืนนี้เราไปนอนบ้านพี่เกดกันอีกคืนไหม
ได้พี่ก็กลัวมาก
เออน่ะ
พี่อยู่คนเดียวไม่ได้จริงๆ
อืม
ได้ได้พี่
ไปพี่ไปอยู่บ้านพี่เกดไป
ผมไปด้วย
ๆ ๆ
เรากลับบ้านพี่กันเถอะพี่รู้สึกว่า
หนูเหนื่อยแล้วหนูไม่ไหว
เหนื่อยจริง ๆ ตอนนี้ไม่ไหวแล้วเหนื่อย
พี่ไม่ค่อยไว้ใจตัวเอง พี่อยากจะนอน เมื่อคืนเราไม่ได้หลับไม่ได้นอนกันเลย พี่ขอกลับไปนอนที่บ้านหน่อยนะ
เราวิ่งหนีกันทั้งคืนเลยนะพี่
โอ้ ย พี่นอนแล้วพี่ไม่ไหวแล้ว โอ้ย พี่ง่วงเหลือเกิน เออ แทบจะตุยเย่แล้วอะทุกคน เออ ไม่มีแล้วใช่ไหม เออ โล่ง โล่ง อุ้ย ท้องฟ้าแจ่มใสมากเลยวันเนี้ย โอเค หวังว่าคืนนี้มันจะไม่เป็นอะไรนะ โอ้ย ทุกคนนอนกันเถอะ อืม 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 อืม
เออ
อืม
ว้าวว้าว สติกเกอร์ไลน์ ProGresS 89 มีวางจำหน่ายแล้วใน LINE Store นะครับ อย่าลืมไปอุดหนุนกันด้วยนะ อ๋อ อันนี้เป็นเล็งแนะนำเลย
ขอขอบคุณ True Super Fiber Gamer Pro Pack ที่สนับสนุนแพ็กเกจอินเทอร์เน็ตไฟเบอร์สุดแรงเพื่อเหล่าเกมเมอร์ตัวจริง ในราคาใหม่ โคตรคุ้ม เสถียร เริ่มต้นเพียง แปดร้อยเก้าสิบเก้า บาทต่อเดือน ความเร็ว สองร้อย ต่อ สองร้อย เมก เล่นเกม เล่นเน็ตลื่นไหล ไม่มีสะดุด แถมค่าอัพโหลดเท่ากับดาวน์โหลดอีกด้วย บอกเลย งานนี้เล่นเกมก็ดี จะสตรีมก็ง่าย เพื่อนๆ สามารถเข้าไปดูรายละเอียดที่ description ด้านล่างคลิปนี้เลย และเพื่อนๆ สามารถเข้าไปสมัครแพ็กเกจนี้ได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท ทรูซูเปอร์ไฟเบอร์เกมเมอร์โปรแพ็ค ดอท คอม อย่าลืมคลิกเข้าไปดูกันนะครับ